มันนี่ไป ไอ้ มันนี่ มันนี่ มันติดไอ้มันคือ มาหาจ๊อบเลยมานี่
แล้วคืออยู่วันนี้
เออตอนนี้เรามาตามล่าหากระชาย เพราะยุคนี้ยุคโควิด เรายังไม่รู้เลยว่าต้นกระชายเป็นแบบไหน
หัวมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ดูสิ ได้ไหม
เอาคือบ่มีหัวจะบัดนี้
เออ
โอ้แม่น
ดมพิสูจน์กิน
ดมมึงดู โอ้แม่น
กระเจียว
ก๋วยเตี๋ยว
เออ
นี่
อืมดอกกระเจียวดอกกระเจียว กินดอกกระเจียวไปนี่
มันบอก
อืม
ดมอีกดู
ดอกกระเจียว กระเจียวเหมือนขมิ้น
เออ บ่แม่น
อืม
ทิมทิมทิม
คือขมิ้นนี่แหละ มันบ่ได้คือสิบ่เห็นแม่นดอกจอย
อุ้ยป่านี่เนาะ
เออ
นี่เถอะเอ้ย คือกันบอก
มันก็คือกันเลยจอยจะขุดลึกๆเบิ่งมันซะก่อน จึงบ่ต้องอันนั้น
นี่
อ้าว ฝนลง
หาคือเก่า
ทางนั้นไปล่ะ
อืมเอาเบิ่ง มันอาจจะเป็นสีเหลืองบอกใช่ไม่หัว
ก็ใช่หัวน้อยๆเด้บ่ได้มีมัน
หัวขาวเหรอมัน
หัวขาวแต่ว่ามันต้องน้อยๆจ้อย
บ่ได้
บ่มีอันบ่ได้
เออหาคือเหลืองสิตัวนี้
ใส่ อืมบ่แม่น
บ่แม่นหรอก ผู้พิสูจน์ดังก็มีนะ
ดังคือจมูกค่ะ
เอ๊ะมันมีติ่งเลย เอามันคือได้จ้าในสีแดงไง มันอะบ่แม่น
มันคือขมิ้น มันเหมือนขมิ้นมากเลย อืมบ่แม่นเนาะดาเนาะ ดมมึงเนาะ ดมแล้วยัง ขาวๆนี่
นี่มันคือได้เนี่ยว่ามันเหลืองนะ
ดมจนหมดกลิ่นเลย
เหมือนขมิ้น
เนาะมันขมิ้น
พอได้ โอ้ โหแล้วมันหนักบ่ได้มี แม่น มีต้นแรกตามใจ แต่ต้นแรกนั่นเลยว่ากูขุดนี่นะ
เออตอนแรกนะคุดแล้ว
เจ๊นะกูขุดมันกับต้นแรก
เออ
ทีนี้ก็ขุดต้นเล่
<laughs> มีเลือกเตี้ยเลือกสูงได้
โอ้ นี่เด็ก
บ่ได้
นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
กระเจียว
เออกระเจียวแล้วกระชายมันก็ต้องเป็นหัวอีกแบบนึงกระเจียว
คนตก
เออ กันสว่ามันนั่นแหละ
โอ้ยกูเห็นเห็ดแล้ว
<laughs> มันได้
เห็ดดินมันน่ะ เห็ดนั่นเห็ดนั่น
คือมันเห็นไม่ตาดีหรือวะ
เข้าป่าไหนก็ได้ป่านั้นน่ะ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เออ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
ทุกทุกทุกอย่าง
ใช่นะ เห็ดดินนะ
เจอเห็ดน่ะ
เราจะได้กระชายไหม
ใส่กระตาล
ลูก
แต่เราจะได้เห็ด เอาแล้วบอกกุญแจรถหักเนี่ย
ง่ายคนตกละบ้าง
บ่มีไผมาดอก
จ้อยเอากุญแจรถระบอก
และแล้วฝนก็เทลงมาค่ะ แดดก็ออกฝนก็เท หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น แต่แดดยังออกอยู่เลย ไม่ไหวแล้วจ้าพักพัก
เอาเราจะกักกันอยู่ที่ไหน
พักจ้าพัก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันตกมัน
โอ๊ย
ก็ไปที่ทางนะ
โอ้
ความประคุดกับบักแห้งมันไม่ได้หอนหัวหอนห่างตายเถอะ
บ่แม่น บ่ได้แม่อะไรเลยค่ะ
เจียว
ไปเจียวซับ
กระเจียวไม่ใช่พี่ใจ
อยู่มองไหนแต่
ไม่
เจ้าของพึ่งของใครคือใครนี่
ในบอกเขาไอ เขาตัดข้างทางนะอาจารย์
เขาจะเอาฟืนมาดับไฟกัน
เดี๋ยว
เอาเมื่อดังไฟเฮือน
<laughs>
มันก็มาเปล่าๆหรอว่าบ่ได้เอาพื้นมืออีก เรียกกี่ไฟแล้วมาเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดแล้วกับ เอาเอาพื้นไปล้างเลยแล้วมึง โคตรเกิน
อุปกรณ์รับกับท้อนแต่ละจานเอ้ยเราไปแล้วผมไม่ได้ทิมเรื่อยทิมผ้านะ
แล้วกูจะภาพไปนั่นมัน ได้แล้วกูจะพูดก็ เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ข้างทางนะ เขาตัด
บ่แม่นตัวนี้มันน้อย ลำมันก็บ่เป็นสีแดงพูดเป็นสีแดง พุดลงนะเด้ที่มึงพุดน่ะ หน้าตาบ้านบ่จ้ะ เฮ้ย
มันคือถูกไหม มันหนักกว่าไหม
บ่แม่นดอกจอย
มันเหมือนมากเลยนะมันเป็นตระกูลเดียวกันแต่มันไม่ใช่อ่ะ
มีแม่น มันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้แหละเออ
อืม
เนาะ
เอ้ากระชายตัวนี้
เหมือนนะ แต่มันไม่ใช่
มันเป็นแบบนี้แหละ
เอ้ามันเป็นกระชายเลย
อืม
โอ้ยทำแบบนี้เถอะนายออยมาตัดจาก
ดมดูดมดู
บ่จัก
ใจมาเลยนะ
บ่จักกินกระชาย
มันใกล้เคียงกว่าเพื่อนนะ
อืมใกล้เคียงกว่าทุกทุกที่เราขุดมา
แล้วมันมีดอกนะ
นี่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 
อืมยุงแท้เนี่ย
นี่นี่นี่มันเป็นกระชายแม่นแท้ๆได้นี่แต่มันเล็กว่ะ
แม่แต่แท้ฟังดู นี่แม่มันเป็นง่าคือกันเลยเห็นบ่
อืม
นี่เป็นเงาคือกันเลย
แต่กลิ่นนี่คือที่สุดฮะ
อีกนิดนึงใกล้จะพอแล้ว
กลิ่นคือที่สุดนะ
บ่แม่น อ๋อ อีกนิดนึง
นิดเดียว
อืมบ่แม่นเนาเขาว่าบ่แม่น
ไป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 ยุงผูกเว้ย
โอ้หมดสิทธิ์ ก็ได้มังงอกมังเงก อันนี้แหละมังเงก
กินยังไงคะ
อืมพากิน แซ่บเสยเด้อใครไม่เคยกินมาลอง
ทุกคนรอชมคลิปมะกอกป่าเต็มๆคลิปนะคะ เดี๋ยวทำมาให้ดูค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกมะกอก
<laughs>
เพราะว่ามันแข็ง เวลาโดนหัวมันก็แข็ง
เออมันแข็งอีหลี มันแข็งแข็งเนาะ กุ๊กเลยนะ มันแข็งกุ๊กกุ๊ก
เป็นระดับก้อยกินมาแล้วก้อยดิบมาแล้ว
อืม
ว่าน่ะ ก็โดนแล้วมากินเม็ด มาอะไรวะ
ทุกคนวันนี้ถือว่าภารกิจล้มเหลวนะคะ ไม่ได้ต้นกระชายและไม่รู้ว่าต้นกระชายเป็นแบบไหน ก็เลยมา search ดูที่ Google นะคะ ก็เห็นเป็นแบบนี้นะคะ กว่าจะรู้ตัวว่านี่คือต้นกระชายนะคะ ก็ออกมาจากป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเจอกัน Ep สอง นะคะว่าภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ แล้วเจอกัน Ep สอง นะคะ บ๊ายบาย